La tua voce che mi fanno esistere qui. Non sento più, non vedo più, non parlo più mai. Fammi morire, fammi cadere, fammi vivere, non resisto a vivere senza tuo amore.
สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะชวนไปดูซีรีส์เกาหลีย้อนยุคเรื่อง The Princess Man หรือจอมนางกบฏหัวใจ เรื่องนี้เป็นซีรีส์เก่าออกอากาศที่เกาหลีตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด เป็นซีรีส์ที่ได้รับความนิยมมาก แถมได้นางเอกคนสวยอย่างมุนแชวอนมารับบท แค่ดูความสวยของมุนแชวอนก็เพลินแล้วล่ะค่ะ อ่อนหวานละมุนละไมน่ารักมากๆ ส่วนพระเอกรับบทโดยปาร์คชีฮู เรื่องนี้จะเป็นเรื่องราวความรักของสองตระกูลที่ไม่ถูกกัน เรียกว่าเป็นโรมิโอกับจูเลียตฉบับโชซอนเลยล่ะค่ะ ส่วนเนื้อเรื่องก็จะอิงประวัติศาสตร์ในสมัยของพระเจ้ามุนจง พระเจ้าทันจง และพระเจ้าเซโจ กษัตริย์ลำดับที่ ห้า หก และ เจ็ด แห่งราชวงศ์โชซอน คือในเรื่องจะมีบุคคลที่มีตัวตนจริงนอกเหนือจากกษัตริย์ทั้งสามพระองค์แล้ว ก็ยังมีคนอื่นๆอีกเช่น พระราชินีชองฮี พระโอรส พระธิดาของพระเจ้าเซโจ องค์หญิงคยองเฮ พระธิดาของพระเจ้ามุนจง และอัครมหาเสนาบดีคิมจงซอ ส่วนพระเอกนางเอกของเรื่องน่าจะเป็นตัวละครที่สมมุติขึ้นมา ซึ่งในบันทึกทางประวัติศาสตร์ก็ไม่ปรากฏชื่อขององค์หญิงเซรยองแต่อย่างใด ส่วนคนเขียนบทก็เขียนได้สอดคล้องดีนะคะ โดยให้พระเจ้าเซโจมีราชโองการให้ราชเลขาลบชื่อองค์หญิงเซรยองออกจากบันทึกประวัติของราชวงศ์ไป เรื่องนี้จะเน้นหนักไปในเรื่องของความรักที่ต้องอยู่ท่ามกลางความแค้นของสองตระกูล และเรื่องของการเมือง การแย่งชิงอำนาจ แย่งชิงราชบัลลังก์ ในเรื่องนางเอกชื่อเซรยอง เป็นธิดาขององค์ชายซูยาง เป็นน้องชายคนรองของฝ่าบาท เริ่มแรกองค์ชายซูยางต้องการให้เซรยองแต่งงานกับคิมซึงยู ลูกชายคนเล็กของคิมจงซอ เพราะในตอนนั้นคิมจงซอเป็นผู้ที่มีอำนาจมากที่สุด ระหว่างนั้นคิมซึงยูได้รับมอบหมายจากฝ่าบาทให้เป็นพระอาจารย์ขององค์หญิง แต่องค์หญิงเป็นผู้ที่มีกิตติศัพท์ในเรื่องของความเกเรไม่ยอมเรียนหนังสือ ซึ่งพระอาจารย์คนก่อนๆก็โดนองค์หญิงกลั่นแกล้งจนต้องเลิกสอนไปหลายคนแล้ว องค์หญิงให้เซรยองลูกพี่ลูกน้องของตนปลอมตัวเข้าไปเรียนแทน เซรยองตอบตกลงเพราะอยากเห็นว่าที่สามีของตนเองที่พ่อได้ทาบทามไว้ให้ จากความใกล้ชิดทำให้ทั้งสองคนเริ่มมีใจให้กัน มีเหตุการณ์น่ารักและโรแมนติกที่ทำให้ทั้งสองคนตกหลุมรักกันและกัน ฝ่าบาทรู้แผนการขององค์ชายซูยางที่ต้องการจะสะสมอำนาจเพื่อก้าวไปสู่ราชบัลลังก์จึงพยายามขัดขวางโดยการทาบทามคิมซึงยูให้มาเป็นราชบุตรเขยของตนเองแทน องค์ชายซูยางแค้นคิมจงซอมาก คิดว่าคิมจงซอต้องการเป็นปรปักษ์กับตนเองจึงหันไปเข้ากับฝ่าบาท ฝั่งคิมซึงยูที่เข้าใจผิดว่าเซรยองคือองค์หญิงอยู่แล้วเลยดีใจมากที่จะได้แต่งงานกับหญิงที่ตนรัก โดยที่ไม่รู้เลยว่าองค์หญิงที่ตนเองจะต้องแต่งงานด้วยนั้นเป็นคนละคนกัน ส่วนเซรยองก็เสียใจมาก จากเดิมคนที่จะกลายเป็นว่าที่สามีกลับต้องไปแต่งงานกับองค์หญิงลูกพี่ลูกน้องของตนเองแทน แต่เพราะความรักทำให้เซรยองยังยอมโกหกต่อไปเพื่อที่จะได้เจอกับคิมซึงยู ได้ใช้เวลาช่วงสุดท้ายเก็บไว้เป็นความทรงจำก่อนที่คิมซึงยูจะกลายเป็นของคนอื่น แต่องค์ชายซูยางพยายามทุกวิถีทางเพื่อขัดขวางการแต่งงานระหว่างคิมซึงยูกับองค์หญิง ถึงขนาดใส่ร้ายให้คิมซึงยูต้องกลายเป็นนักโทษ เมื่อเรื่องราวกลับตาลปัตร องค์หญิงจึงต้องเข้าพิธีอภิเษกกับจองเพื่อนรักของคิมซึงยูแทน ผ่านไปไม่นานฝ่าบาทประชวรหนักจนสิ้นพระชนม์ไป องค์ชายโนซานต้องขึ้นครองราชย์ต่อทั้งที่ยังทรงพระเยาว์ คิมจงซอจึงเป็นผู้สำเร็จราชการแทน จากนั้นองค์ชายซูยางก็วางแผนก่อกบฏเพื่อแย่งชิงราชบัลลังก์จากพระนัดดาของตัวเอง และในที่สุดก็สามารถกำจัดขวากหนามคนสำคัญอย่างคิมจงซอได้สำเร็จ โดยได้ทำการสังหารคนในครอบครัวคิมจงซอทุกคน และใส่ร้ายว่าคิมจงซอคิดกบฏ จากนั้นก็ทำการปลดฝ่าบาทองค์ใหม่แล้วตั้งตนเป็นกษัตริย์แทน คิมซึงยูเป็นเพียงคนเดียวในตระกูลที่หนีเอาชีวิตรอดได้ เมื่อเขากลับมาเพื่อแก้แค้นกลับได้เห็นว่าหญิงที่ตนรักเป็นลูกของศัตรูหมายเลขหนึ่ง และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นการชำระแค้นของคิมซึงยู ความรักของทั้งคู่จะจบลงด้วยความเศร้าเหมือนโรมิโอกับจูเลียตหรือเปล่าต้องลองไปหาดูนะคะ เรื่องนี้ถ้าดูแบบเพลินๆไม่คิดอะไรมากก็สนุกดี อาจจะมีฉากขัดใจบ้างตรงที่นางเอกเลือกผู้ชายอย่างเดียว พ่อแม่พี่น้องนางไม่สนใจเลย ถึงขนาดยอมหั่นผมทิ้งเพื่อประกาศตัดพ่อตัดลูก จนทำให้พ่อถึงกับน้ำตาตก เพราะเธอเป็นลูกที่พ่อรักมากที่สุด รักมากกว่าองค์รัชทายาทด้วยซ้ำ ก็เข้าใจนะว่าพ่อเลว แต่การไปร่วมมือกับพระเอกเพื่อจะล้มพ่อของตัวเองมันก็ยังไงยังไงอยู่นะ แม้กระทั่งน้องชายผู้ที่ไม่มีความเลวอะไร แถมเคยช่วยเธอกับคิมซึงยู ป่วยหนักจนจะถึงวาระสุดท้ายเธอยังไม่ยอมไปเยี่ยมเลย เลือกที่จะไปกับพระเอกแทน ตอนแรกเกือบรับไม่ได้จะเลิกดูอยู่แล้วนะ แต่ก็ดูมาตั้งหลายตอนละ เลยดูต่อจนจบ แม้จะไม่ค่อยชอบนิสัยบางอย่างของนางเอก แต่ก็ยังชอบมุนแชวอนอยู่ดีค่ะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับการทำคลิปถัดๆไป คลิปหน้าจะนำเรื่องราวขององค์ชายผู้ข้ามมิติจากสมัยโชซอน เพื่อมาสืบหาสาเหตุการตายของพระชายา อย่าลืมกดกระดิ่งไว้รอนะคะ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ หากไม่ดูเป็นการรบกวนก็จะชวนเธอมาไลค์กัน ช่วยกดติดตามให้หน่อยได้ไหม หากเต็มใจจะโดนรบกวนก็จะชวนช่วยแชร์ออกไป ก็คิดว่าช่วยหน่อยก็แล้วกัน